เอาไว้แล้ว ตอนนี้นะคะหมู ปลาได้ที่แล้ว ซับน้ำมันจนสะเด็ดน้ำมันแล้ว อ่ะ ดูอันนี้ดีกว่ามา ดูยำหมู ยำหมูวันนี้เราใช้จุดเด่นก็คือมะพร้าวคั่ว จะเป็นสูตรโบราณนะจ๊ะ หมูนี่เรารวนแล้ว ลวกแล้วรวนแล้ว ใส่น้ำปลาแล้วนิดหน่อยนะคะ เอาละใส่น้ำปลาค่ะ ต่อไปก็ใส่หัวหอม ตะไคร้ แล้วก็พริก ก้านผักชี ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย คลุกนะคะ บีบมะนาว มะนาวน้ำดีมากเลย ถ่ายรูปไปด้วย ค่ะ ใครชอบเปรี้ยวก็บีบ ทานอาหารกันพร้อมกันค่ะ เสร็จแล้ว ยำโบราณ ยำมะพร้าวคั่วโบราณ และปลาแดดเดียว เรียบร้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกมื้ออาหารนะคะ เย้